มันมีนะคะทุกคนสำหรับมือใหม่เนี่ยคนที่เขายังไม่รู้ว่าเวลาไปดูไลฟ์สดของเพื่อนๆเนี่ยเขาเคาะจอเคาะใจกันอย่างไรนะคะ เดี๋ยวทำให้ดูนะ ไปดูเลย ครูจะเริ่มตั้งแต่หน้าโปรไฟล์ตัวเองนะคะ ลองกดตรงกล่องขาเข้าดูนะคะ เราจะเห็นว่าเพื่อนๆเหล่านี้นะคะ รายชื่อเหล่านี้เขากำลังไลฟ์สดอยู่นะคะมีใครบ้างนะ เดี๋ยวจะพาไปดูไปดูคุณครูมนแล้วกันเนาะไปดูครูมนปุ๊บเนี่ยครูมนกำลังไลฟ์สดอยู่นะคะ และทีนี้เราอยากจะเคาะจอเคาะใจให้คะแนนของเขานะคะ เราก็ทำแบบนี้นะคะ วิธีการเคาะจอเคาะใจเนาะเพียงแค่นำนิ้วนะคะ นิ้วอะไรก็ได้ค่ะ นิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อยแล้วแต่ว่าคุณถนัดนิ้วไหนเนาะนี่คือการเคาะจอเคาะใจแล้วคุณสังเกตดูด้านบนเห็นไหมคะมันจะมีประหลอดหัวใจนะคะ มีประหลอดหัวใจขึ้นปุ๊บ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 แล้วเวลาเราหยุดเคาะปุ้งนะคะ เขาก็จะ บอกว่าเราอะเคาะให้ทางผู้จัดกี่ใจเนาะเดี๋ยวคอยดูนะคะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเคาะต้องเคาะทีๆอย่างนี้นะเคาะทีๆเขาจะนับให้เคาะทีๆแล้วเขาจะนับให้ สังเกตประหลอดนะ สังเกตประหลอดปุ้งนะคะ นี่กระจาย 84 ใจนะคะ ก็จะบอกว่ากดให้ 84 ใจ โอเค แค่นี้เองนะคะ วิธีการเคาะจอเคาะใจก็เป็นการให้กำลังใจให้กับผู้จัดนะคะ เป็นไงบ้างคะ อย่าลืมไปเคาะจอเคาะใจนะคะ ให้กับผู้จัดแล้วก็พิมพ์ทักทายสมาชิกที่กำลังดูไลฟ์สดอยู่เพื่อสร้างมนุษยสัมพันธ์ที่น่ารักให้กับเพื่อนๆนะคะ แล้วคราวหน้าเนี่ยเขาจะได้รู้จักเราเราลงคลิปไปเพื่อนจะได้มากดใจคอมเมนต์แชร์ให้เรานะคะ ทุกคน หากคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมใจเม้นแชร์ให้กับเพื่อนที่ยังไม่รู้เขารู้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ